สวัสดีค่ะดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดียามเช้าครับผมสมฤทธิ์ลือชัยครับ
ต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการธรรมในใจค่ะวันนี้วันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะและวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะคือคุณวิรัช หวังเจริญวงค์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราคงจะได้พูดคุยกับคุณวิรัชกันนะคะซึ่ง ตอนนี้นะคุณวิรัชเองเรียกว่าเกษียณแล้วนะคะเกษียณแล้วแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยแต่ว่าแต่ละช่วงของชีวิตเนี่ยน่าสนใจน่าคุยมากเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวจะมาแบ่งปัน
อืม ครับ
ประสบการณ์ชีวิตและก็หัวข้อธรรมะเนี่ยให้กับแฟนๆรายการ ธรรมในใจได้ฟังกันนะคะ
ครับ
ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ยังเข้าพรรษาอยู่นะคะแล้ว
ครับ
ถึงแม้ว่าสถานการณ์ต่างๆในบ้านเราเนี่ยมันจะดีขึ้น
ครับ
แต่ว่าเราเห็นเลยว่าวิถีชีวิตของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วจริงๆนะคะแมวก็มีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรม
อืม
ซึ่งก็เป็นครั้งแรกหลังจากที่สถานการณ์ดีขึ้น
อืม
รัฐบาลก็มีการปลดล็อกอะไรหลายเฟสแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เราก็สามารถที่จะไปปฏิบัติธรรมได้ก็เห็นเลยนะคะอ้ายว่า ครั้งแรกเนี่ยที่เขาเปิดได้ไปปฏิบัติธรรมเนี่ยหลังจากที่คนอยู่บ้านแล้วก็มีความเครียดมีอะไรเนี่ยคนโหยหานะคะตอนแรกเนี่ยเราอาจจะคิดว่าไปปฏิบัติธรรมเนี่ยไปเมื่อไหร่ก็ได้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว
อืม
และสิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือว่าเขาก็ระมัดระวังเหมือนกันนะคะอ้ายไม่ประมาท
ครับ อืม
ทำแบบ ภายนอกเป๊ะเลยนะคะก็คือว่า ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย
อืม
Social Distancing ค่ะจัดห่างระยะแล้วก็มี
อืม
หน้ากากอนามัย
อ่า
ด้วย
ครับอ่า
นะคะ คือเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยเราก็ดำเนินชีวิตแบบไม่ประมาท
อืม
และเราก็ได้เห็น วิถีชีวิต มากขึ้นนะเพราะเราเห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้นต่างๆนานามากมายอะไรที่ว่าแน่นอนมันก็ไม่แน่นอนเนี่ยค่ะแหม่มก็เลยได้ปฏิบัติธรรมมาแล้วก็ได้เห็นว่าเรื่องราวของธรรมะเนี่ยนะคะ
อืม อืม
คือใครที่คิดว่ารอก่อนรอก่อนเนี่ยนะคะไม่มีเวลาเนี่ยนะคะแบบว่าคงต้องเปลี่ยนความคิดนี้แล้วเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยต่อให้เรามีเวลาแต่เราก็ไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ธรรมะเอาไว้เสียแต่ต้นๆเนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราก็สามารถนำมาใช้กับชีวิตได้นะคะและเราเห็นเลยว่ามีประโยชน์จริงๆนะคะ
อืม อ่า อ่า
ก่อนที่จะไปคติธรรมของอ้ายนะคะก็มีกิจกรรมอานาปานสติเด็กสัญจร
ครับ
มาฝากด้วยนะคะก็มีที่เดียวค่ะค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดหน่อยนะคะจัดวันพรุ่งนี้ค่ะสิบสามกันยายนนะคะที่ศูนย์ธรรมะกาญจนาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะถ้าอย่างนั้นนะคะตื่นนอนกันแล้วเดี๋ยวสักประมาณ แปดเก้าโมงนะคะจะต้องรีบโทรศัพท์ไปสอบถามนะคะว่า ไปสำรองที่นั่งก่อนว่ามีไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถามเด็กๆด้วยนะ
อ่าอ่ามาที่คติธรรมจากพระไตรปิฎกนะครับวันนี้เราอยู่ในหมวดที่เรียกว่าขุททกนิกายนะฮะเป็นหมวดที่รวบรวมชาดกเอามาไว้ด้วยกันวันนี้จะเป็น วันนุปถชาดกนะฮะพ่อค้าเกวียนทั้งหลายไม่เกียจค้านขุดหาน้ำอยู่ในทางทรายก็ได้พบน้ำในเนินทรายหรือว่าในทะเลทรายนั้นท่านผู้เป็นมุนีก็เช่นกันเป็นผู้ประกอบด้วยกำลังคือความเพียรไม่เกียจคร้านพึงประสบความสงบแห่งหทัยได้นะครับอันนี้เป็นเอ่อเป็นธรรมะที่จะอธิบายให้เห็นว่า เมื่อเราต้องการผลอะไรเนี่ยเราต้องไม่ละทิ้งความวิริยะอุตสาหะนะเหมือนพ่อค้าที่เขาเดินทางไปเนี่ยหาน้ำกินไม่ได้เขาก็ไปขุดในทรายมันก็จะเจอน้ำนักบวชก็เช่นกันนะครับต้องหมั่นเพียรในการปฏิบัติธรรมแล้วในที่สุดท่านก็จะบรรลุ ผลสำเร็จที่คาดหวังก็คือความสุขสงบในจิตใจนะ
วิริยะนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในข้อหลักธรรมของการหลุดพ้นเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะต้องการความหลุดพ้นจากความทุกข์เนี่ยก็ต้องมีวิริยะอยู่หนึ่งข้อต้องมีความเพียรนะคะ
ครับ ฮะ ครับ
ตัวของเราเองก็เช่นเดียวกันนะคะถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จเราก็ต้องขยันอดทนนะคะทีนี้เรื่องราวของคุณวิรัตวันนี้เนี่ยน่าสนใจมากเลยเพราะว่าทุกช่วงของชีวิตเนี่ยนะคะ คือ มีความวิริยะได้แบบต้องใช้คำว่าวิริยะได้เลยมีความเพียรมีความขยันมีความอดทนแล้วก็ทำตามแบบว่า คำสอนของครอบครัวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้แบบเลยก็เลยอยากจะให้
ครับ
คุณวิรัตเนี่ยนะคะช่วยแบบว่าเล่าช่วงของชีวิตแล้วก็แทรกหลักธรรมที่เรามองย้อนกลับไปงั้นเราเริ่มไปที่วัยวัยเด็กเลยก่อนนะคะว่าว่าวัยเด็กเนี่ยที่บ้านที่จะเป็นครอบครัวคนจีนเลี้ยงดูมายังไงแบบไหนคะ
ได้ครับ ได้ครับ
ค่ะ
ก็คือผมมาเกิดในครอบครัวคนจีนนะครับคุณพ่อก็เสื่อผืนหมอนใบนะครับแล้วท่านก็มาตั้งรกรากคุณพ่อกับคุณแม่ก็
ค่ะ หมอนใบ
ทำการค้าขายอยู่ที่คลองถมผมก็เติบผมก็เติบโตในย่านคนจีนที่คลองถมมาเลยนะครับคราวนี้ชีวิตผมโชคดีอย่างหนึ่งคือ
ค่ะ
ครูคนแรกของผมเลยอ่ะคือคุณแม่ นะครับคุณแม่ผมก็ให้การอบรมสั่งสอนคุณแม่ก็สอนผมไว้ซึ่งทุกวันนี้ผมก็ยังใช้อยู่ผมผมยังจำคำสอนท่านได้ท่านบอกบอกว่าถ้าเราจะทำอะไรอ่ะ ให้เราทำตั้งใจทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็คุณสมบัติของลูกจีนทั้งหลายเหมือนที่คุณแหม่มพูดนะครับคือขยันอดทนซื่อสัตย์กตัญญู
อืม
ผมก็ได้มาครบเลยเพราะนั้นช่วงช่วงวัยช่วงวัยเด็กเนี่ยก็เป็นช่วงวัยที่ได้ซึมซับซึมซับการซึมซับคำสอน
ค่ะ เดี๋ยวถามนิดนึงว่า
ครับผม
ตอนที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูแบบนี้เนี่ยเราเป็นเด็กอ่ะบางทีเราก็อาจจะ ทำผิดพลาดอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยท่านดุไหมคะ
ครับ ดุครับ
อ๋อ
คนจีนนี่ดุมาก
ดุเลยนะคะอ๋อ
<laughs> ครับ ก็ ต้องบอกบอกว่าทุกวันนี้ผมขอบคุณไม้เรียวนะ ผมจำได้ว่าคือบางครั้งแบบเป็นเด็กอ่ะ
อืม ค่ะ
เราก็มีความคึกคะนองเราก็แบบทำอะไรที่ ไม่ได้ระมัดระวังบ้างนะครับคราวนี้ก็ได้รับการอบรมสั่งสอนมาก็คือท่านก็ดุอ่ะก็คือเด็กๆนี่ก็เรียกว่า
อืม
ตีอ่ะ
ซน
ตี
ตี
ครับ
ค่ะแล้วการเรียนล่ะคะ
การเรียนเนี่ยผมผมกลับมองว่าคือเนื่องจากคำสอนของท่านที่บอกบอกว่าทำอะไรเนี่ยให้เราตั้งใจทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด
ค่ะ
ผมก็โชคดีคือการเรียนเนี่ยผมก็เรียกว่าอยู่ในแถวหน้าตลอดนะครับคือสอบได้ที่หนึ่งมาตั้งแต่ประถมคือถ้าไม่คือเรียกว่าติดหนึ่ง สอง สามมาตลอด
ค่ะ
นะครับ
อื
แต่ว่าส่วนใหญ่จะได้ที่หนึ่งแล้วก็ตอน
ม
ประถมต้นเนี่ยประถมต้นประถมปลายผมก็สอบเรียกว่าติดบอร์ดของโรงเรียนคือเป็นนักเรียนที่สอบติดบอร์ดแล้วก็จะมีชื่อบอร์ดของโรงเรียน
อ๋อ
นะครับ
โอ้เรียนเก่งเลย
ครับผมก็
เก่งเก่งเก่งระดับเบอร์เบอร์ไหนถ้าเรียกภาษาวัยรุ่นเบอร์ไหนเรียนเก่งระดับเบอร์ไหนคือ <laughs> อย่างนี้อันดับหนึ่งสองสามนี่ก็ต้นต้นเลยนะคะ
ครับ
ก็ดีที่สุดแล้วนะ
ใช่ครับสมัยนั้นมันก็เป็นความภูมิใจคือคือหมายถึงว่าสมัยนั้นเนี่ยตอนเราเรียนเนี่ยเราต้องเข้าแถวกันหน้าชั้นและเด็กที่จะได้ที่หนึ่งเนี่ยก็จะถูกเรียกชื่อให้ไปรับรางวัล
อ่า อ่า
ค่ะ
ผมก็จำได้ว่าตอนนั้นน่ะเดินเดินขึ้นไปรับรางวัลที่หนึ่ง ประจำเกือบทุกปีอ่ะ
ค่ะ
อ่า
ครับผม
โอ้โหภาคภูมิใจกันทั้งครอบครัวทั้งซอยด้วยนะคะ
ครับผม
อืมนั่นแสดงว่าโอ้วัยเด็กเนี่ยวัยเราเรียนเนี่ยเราทำได้ดีมาก
ครับ
นะคะแม้แม้ว่าจะเจอไม้เรียวก็บอกไม้เรียวเนี่ยสร้างคนมาเยอะแล้วนะคะ
ครับ ครับ
อืมอ่ะพอถึงอีกวัยหนึ่งค่ะวัยทำงานละ
ครับ
เรียนจบแล้วเป็นไงคะเรื่องของการทำงาน
ก็ ผมอาจจะโชคดีกว่าเขานิดหนึ่งคือนอกจากจะเรียนเก่งแล้วเนี่ยปรากฏว่าช่วงทำงานเนี่ยผมก็ประสบความสำเร็จนะครับคือผมจบ
อืม
ผมจบปริญญาตรีจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยระดับเกียรตินิยม
โอ
นะครับ
้
แล้วก็ ผมเริ่มวิชาชีพการทำงานครั้งแรกเป็นผู้สอบบัญชี
ค่ะ
นะครับก็เรียกว่าเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตนะครับ
วันนี้ก็เก่งอีกเพราะว่ากว่าจะสอบได้ก็บอกว่ามันยากมากนะคะ
ครับผมคือสอบไม่ง่ายแต่ว่าผมมาสอบครั้งเดียวผ่านนะครับแล้วก็ได้ใบอนุญาตสอบบัญชีซึ่งทุกวันนี้ผมก็ยังมีใบอนุญาตนั้นประกอบวิชาชีพอยู่
แล้วเป็นไงบ้างคะสำหรับชีวิตของการทำงาน
ชีวิตทำ
เพราะว่าเราปูมาทุกอย่างดีหมดเลยงั้นแสดงว่าแบบตำแหน่งหรืออะไรเนี่ยเงินทองอะไรก็ต้องดีตามไปด้วย
ครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่าตอนนั้นประสบความสำเร็จคือว่า ในเพื่อนที่จบในระดับเดียวกันมาเนี่ยผมเรียกว่าอยู่ในแถวหน้าคือ สมสมัยนั้นเนี่ย ในนามบัตรของผมเนี่ยใช้ผู้จัดการครั้งแรกตอนที่ผมอายุ ยี่สิบแปด ปี
อืม
ซึ่ง ยี่สิบแปด ปีสำหรับสมัยนั้นที่เรียกว่าผู้จัดการเนี่ย
ค่ะ
ต้องเรียกว่าแบบเอ่อคือเป็นข้อยกเว้นมากๆครับเรียกว่าเอ่อค่อนเอ่อประสบความสำเร็จแล้วครับ
โอ้อายุยังน้อยเหรอคะ เร็วเลยนะคะ
ครับใช่ครับ
ถ้าเทียบกับยุคนี้เนี่ยก็ถือว่าก็อยู่ในยุคนี้พอดีเลยนะเพราะเดี๋ยวนี้เด็กๆเนี่ยบางทีวัยรุ่นเนี่ยเขาก็รวยร้อยล้านกันแล้วนะ
ครับใช่ครับ
อืมค่ะอ่ะทีนี้แต่งงานมาถึงวัยแต่งงานละค่ะเป็นไงคะ
ครับ ครับ ก็ผมอาจจะ แต่งงานช้านิดนึงเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไป ไปมีความสุขกับความสำเร็จในการทำงานนะครับผมแต่งงานตอนอายุสามสิบเก้านะครับ
โอ้สมัยนั้นเนี่ยสามสิบเก้านี่ถือว่าขึ้นคานแล้วนะคะถ้าเป็นผู้หญิง
อืมอืม
ครับผมตอนตอนแต่งงานก็อายุสามสิบเก้าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือชีวิตทำงานค่อนข้างค่อนข้างประสบความสำเร็จเลยล่ะแล้วก็สั่งสมอะไรหลายๆอย่างคือ
ค่ะ ค่ะ
ตอนที่ผมเป็นผู้สอบบัญชีเนี่ยผมได้คุณสมบัติพิเศษมาอันนึงคุณสมบัติพิเศษอันนี้คือว่า ผู้สอบบัญชีส่วนใหญ่เนี่ย ความสามารถพิเศษเขาคือมองหาอะไรที่มันไม่ถูกต้องถ้าเกิดเราหาสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเจอเนี่ยมันจะเป็นความภูมิใจของของของผู้สอบบัญชีที่ว่าเราสามารถทำสิ่งนี้ได้คราวนี้มันก็เลย
เหมือนจับผิดไหมคะ
ก็ประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ
ประมาณนั้น
อ่าค่ะค่ะค่ะ
แล้วเสร็จเนี่ยมันก็สั่งสมเป็นตัวเป็นตัวตนของเราคือคือบางทีคือวิธีมองโลกผมสมัยก่อนเนี่ยก็อาจจะมองแบบคือในในแง่ลบก่อนที่จะเป็นแง่บวกนะครับแล้วก็ตอนที่ใช้ชีวิตเนี่ยคือเนื่องจากว่าผมสำเร็จเยอะมากผมผมประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุอย่างน้อย
ค่ะ อืม
สิ่งที่ผมมองย้อนกลับไปตอนนี้ ตอนนั้นก็คือเราก็เป็นคนที่เรียกว่า เอ่อเสพติดความสมบูรณ์แบบอะ
อืม
คือ
อืม
อยากทำอะไรมันก็สำเร็จอยากได้อะไรมันก็ได้แล้วก็ คือคิดอะไรมันได้ดังใจไปหมดนะครับ
อืม
ช่วงช่วงช่วงสมัยชีวิตตรงนั้นน่ะ
อืมค่ะแต่ว่าพอมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยนะคะก็อยู่ในช่วงของแบบเหมือนกับแบบวัยที่สามละใช่ไหมคะอายุก็ประมาณห้าสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้าปี
ครับ ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เริ่มศึกษาธรรมะแล้วเราพอเรามองย้อนกลับไปเนี่ยเราถึงเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันกำลังแบบว่าเกิดขึ้น
ครับ ใช่ครับ
นะคะทีนี้เราเอาธรรมะเนี่ยเพราะว่า
ใช่
ชีวิตที่ผ่านมาถ้าได้ฟังแต่เราช่วงวัยเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะเราประสบความสำเร็จเรามีชื่อเสียงเรามีเงินทองเรามีความสุขนะคะแต่อะไรเนี่ยทำให้เราเนี่ยถึงตอนนี้หันมาสนใจในเรื่องของธรรมะ
ครับ ครับ
ธรรมะเข้ามาเกี่ยวข้องช่วงไหนของชีวิตเราคะ
ครับ เหมือนอย่างที่เล่าก็คือว่าชีวิตเนี่ยประสบความสำเร็จมาตลอดแล้วผมก็เหมือนกับเห็นชีวิตอยู่ด้านเดียวแล้วก็เหมือนกับมัน สั่งสมสิ่งที่เรียกว่าอัตตาตัวตนคือมีมีความรู้สึกว่า ตัวตัวเราดีตัวเราเก่งมาตลอดจนผมจำได้ว่าช่วงประมาณอายุสี่สิบกลางๆน่าจะสักสี่สิบหกช่วงนั้นเป็นช่วงที่ ถ้าภาษาอังกฤษเขาอาจจะบอกว่าเป็น midlife crisis เป็นช่วงแบบวัยกลางของชีวิต
ค่ะ
ช่วงนั้นนะผมเจอกับเหตุการณ์ หลายๆอย่างในชีวิตที่มันไม่ได้ดังใจ เรียกว่าเป็นวิกฤตในชีวิตครั้งแรกเลยล่ะจากคนที่เคยทำอะไรและสำเร็จแล้วก็ได้ดังใจมาตลอดช่วงนั้นเจอเหตุการณ์หลายๆอย่างที่เข้ามาเนี่ย แล้วเราไม่สามารถควบคุมได้แล้วมันก็ไม่ได้เป็นดังใจแล้วถึงแม้ว่าเราจะพยายามที่จะ ที่จะแก้ยังไงเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะแก้ได้ผมเรียกว่าผมเรียกช่วงนั้นว่าเป็นช่วงที่เจอทุกครั้งแรกในชีวิตดีกว่าคือตอนนั้นเราเห็นชีวิตด้านเดียวเราไม่รู้จักทุกข์พอเราเจอทุกข์ ทุกข์เนี่ยมันคือทุกข์จากความอยากให้สิ่งต่างๆได้ดังใจแล้วก็อยากจะควบคุมโลกให้โลกเนี่ยมันเป็นไปตามเอ่อเป็นไปตามใจเรา ปรากฏว่าช่วงนั้นทำอะไร มันไม่สมหวังไปหมด มีลูกน้องลูกน้องก็ไม่ได้ดังใจ
อืม
อืม
ทำงานก็ไม่ได้ตามเป้า
ค่ะ
อืม
แล้วก็ผลงานที่พยายามตั้งใจทำก็ออกมาไม่ดี
อืม
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบเครียดมากกับชีวิตว่าคือตั้งคำถามถามตัวเองเลยว่าให้มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราวะ
อืม
ทำไมชีวิตเราที่เคย ที่เคย
ประสบความสำเร็จ
ทำทุกอย่างได้ดังใจ
อืม
ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้ตั้งคำถามกับตัวเองเลย
อืม
ครับ
แล้วได้คำตอบยังไงคะ
ช่วงนั้นก็แสวงหาช่วงนั้นผมจำได้เลย
อ๋อแสวงหาข้างนอกเลย
แสวงหาเพราะว่าใจเนี่ยใจเนี่ยมันทุกข์มากใจมันร้อนใจเนี่ยมันร้อนไปหมดผมมามองย้อนหลังไปตอนนั้นก็คือมันเป็นความร้อนที่เกิดจากกิเลสที่อยากจะได้ล่ะอยากจะควบคุมโลกให้ได้ดังใจ
อืม
ตอนนั้นก็แสวงหาคือ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบเริ่มนอนไม่หลับเริ่มเครียดเริ่มมีความวิตกกังวลวิตกกังวลว่าเอ๊ะทำไมทำไมเราไม่สามารถจะทำงานให้มันสำเร็จได้ดังใจที่เราคิดไว้ตอนนั้นผมก็ทำหลายอย่างมากเลยนะครับเวลาที่แสวงหาเนี่ยคือทางโลกเนี่ยที่จะดับทุกข์เนี่ยผมก็ทำมาหลายอย่างมาก
ค่ะ กินดื่มเที่ยว
ครับอะไรประมาณนั้นนะครับ
ไม่ที่ที่รู้เนี่ยเพราะว่าแขกรับเชิญของเราหลายคนเนี่ยแก้ปัญหาแบบนี้อันนี้คือที่ถามไปไม่ได้รู้นะคะแต่ว่าพูดไปก่อนอ๋อทำแบบนี้เหมือนกันเลย
ครับผม
กินดื่มเที่ยวจนเต็มที่แล้วก็ยังทุกข์อยู่
ครับ ครับทุกข์ครับ
ค่ะ
ทุกข์คือมันเป็นก้อนทุกข์ที่มันเอาออกจากใจไม่ได้อะแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่า เราไม่รู้ด้วยว่า อารมณ์นี้มันคืออะไรเพราะเราไม่เคยเจอมาก่อนน่ะ
ไม่น่าเชื่อนะที่เขาเคยบอกว่าคนเราเนี่ยเวลาในทางโลกเนี่ยเขาบอกว่าเรียนเก่งได้เกียรตินิยมอะไรอย่างเงี้ยนะมันต้องแก้ปัญหาชีวิตได้สิคือถ้าเราไม่ประสบกับตัวเองจริงๆเนี่ยเราคงไม่รู้เลยว่าเพราะเราอุตส่าห์เรียนเก่งอะทุกอย่างดีหมดแล้วทำไมเรื่องแค่นี้เราถึงแก้ปัญหากับตัวเองไม่ได้อะ
ครับ ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าความคิดนั้นเลยแหละครับคุณแหม่มที่คุณแหม่มพูดอ่ะคือผมก็คิดอย่างนั้นอ่ะผมก็คิดว่าให้ตัวเราก็เก่งตัวเราก็แก้ตัวเราก็ประสบความสำเร็จทำไมปัญหาแค่นี้มันแก้ไม่ได้
ค่ะ แล้วมองคนอื่นยังไงอะคะ
คือสมัยก่อนถ้ามองย้อนแล้วต้องแบบเนี่ยเวลาคนมาถามผมเนี่ยผมก็บอกเขาบอกว่า เออคุณน่าจะใช้ความพยายามไม่พอนะคุณต้องพยายามอีกสิพยายามเนี่ยความพยายามอยู่ที่ไหนมันต้องสำเร็จที่นั่น
อ่า ค่ะวันนี้เวลาของรายการธรรมในใจก็หมดลงแล้วนะคะแต่ว่าเรื่องราวของคุณวิรัช หวังเจริญวงค์นะคะเราเพิ่งที่จะพูดคุยกันวันนี้เป็นวันแรกนะคะซึ่งเรื่องราวของคุณวิรัชเองเนี่ยนะคะก็น่าสนใจวันนี้เราจะแบ่งชีวิตของคุณวิรัชเป็นช่วงๆนะคะ
ครับ ครับ อืม
สี่ช่วงด้วยกัน
อาสมสี่
อาสมสี่นะคะแต่ว่าคุณวิรัชยังไม่ถึงอาสมสี่
ครับผม ฮะ
ได้แค่อาสมสามเพราะสี่เนี่ยคือเรียกว่า
อ่าอ่า ทิ้งโลกสละ
เสียอ้อเสียสละบ้านเรือนทุกสิ่งอย่างแล้วเพื่อที่จะออกบวชอย่างเดียวนะคะแต่ว่าในสามช่วงชีวิตนี้คงจะมีช่วงใดช่วงหนึ่งนะคะที่คุณผู้ชมรับชมเนี่ยก็คงจะคิดถึงตัวเองเนาะว่าเออที่ผ่านมาเนี่ยเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะและก็สิ่งที่เราควรจะทำในช่วงนี้ในวันนี้ในวินาทีนี้คืออะไร
อ่า อ่า ครับ ครับ ครับ
นะคะอันเรื่องราวของคุณวิรัชยังอยู่ต่ออีกสองสัปดาห์สองเสาร์ด้วยกันนะคะก็ติดตามกันได้ค่ะส่วนวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผมก็แสวงหาหลายอย่างเลยพยายามทำทุกอย่างอย่างอย่างคือทางด้านโลกก็ทำทุกอย่างจนหลังๆเนี่ยก็พยายามหาหนังสือคือหนังสือแนวที่ไม่เคยอ่านเลยเนี่ยคือหนังสือธรรมะนะครับเดินเข้าร้านหนังสือ
ไม่มีใครแนะนำ
ไม่มีใครแนะนำครับ
บอกตัวเองเอง
ใช่ครับ
อ๋อ
พออ่านณขนาดนั้นน่ะมันก็เข้าใจนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วมันก็รู้สึกดีมากเลยเออ ชีวิตเราเนี่ย น่าจะดีขึ้นแล้วนะ
คือถามตัวเองมีสติรู้จักตัวเองดีแต่กำลังหาแนวทางและว่าจะทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยกลับมาปกติที่สุด
ครับผม ใช่ครับ
คุณวิรัชครับคุณวิรัชมองย้อนกลับไปถึงตอนนั้นเนี่ยหนังสือก็อ่านแล้วอะไรก็ทำเนี่ยอะไรมันทำให้ไม่คลายทุกข์เลยอ่ะ
ครับ คือทุกข์มันอยู่ที่ใจอะครับ
ครับ
เวลาอ่านหนังสือเนี่ยคือผมเข้าใจเข้าใจด้วยสติปัญญาเข้าใจด้วยสมองแต่ว่า
เออ อ่าโอเค ฮะ
ธรรมะของพระพุทธองค์เนี่ยมันต้องนำมาปฏิบัติ